สวัสดีครับ กลับมาพบกับเหินฟ้า รีวิวครัชเกียร์เหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้นะครับก็จะนำนะครับพี่น้องนะครับของ Garuda Eagles มาให้นำให้ทุกคนรู้จักนะครับ ก็คือเจ้า Rio Fenrir นั่นเองนะครับ นี่ตัวนี้นั่นเอง Rio Fenrir นะครับ ก็เป็น CRUSHGEAR นะครับ ซึ่งอยู่ในเรื่อง CRUSHGEAR TURBO เนาะ เป็น CRUSHGEAR ที่ถูกสร้างขึ้นมานะครับ พร้อมๆกับ Garuda Eagles นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องของ Garuda Eagles ได้เลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ แล้วรายละเอียดจะเป็นยังไงบ้าง เรามาลองดูกันเลย นี่ด้านหน้าครับ ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านข้างอีกด้านนะครับ แล้วก็ด้านบน นี่นะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เจ้า Rio Fenrir นะครับ ตัวนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าเป็นพี่น้องนะครับ ของ Garuda Eagle นะครับ สร้างจากคนคนเดียวกันนะครับ ตัวนี้นั่นเอง ลักษณะนะครับ ของอาวุธก็จะคล้ายๆกับ Garuda นะครับ ก็คือโล่ นั่นเอง บริเวณโล่นะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้ จะมีลักษณะของโล่อยู่ด้วยนะครับ ซึ่งถ้าใครจำได้นะครับ โล่ของ Garuda Phoenix จะเอ Garuda Eagles จะเป็นแบบนี้ นะครับ แต่ Garuda Eagle จะเน้นไปที่ดาบนะครับ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็มีโล่เหมือนกันนะครับ มีแค่โล่ นะฮะ เหมือนกันมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นพี่น้องของกันเลยทีเดียวนะครับ เจ้า Rio Fenrir นี้นะครับ ก็ มีโล่นะครับ เป็นอาวุธหลักนะครับ แล้วก็มี ปลายแหลมสองด้านนะครับ ตรงนี้ ซึ่งพอเวลารถวิ่งนะครับ เวลาขยับโล่ก็จะมีการขยับ ซ้ายขวาแกว่งไปมานะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ จะแกว่งไปมา นี่นะครับ ตัว body ครับ ก็มีลักษณะเป็น เขาเรียกอะไร สุนัขสามหัวละกันนะครับ เป็นสุนัขสามหัว นี่คือหัวที่หนึ่งนะครับ หัวที่สอง หัวที่สาม นะครับ สุนัขสามหัวนะครับ ในร่างเดียว นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะมีกากบาทที่เป็นโซ่นะครับ คล้ายๆกับโซ่ล่ามสุนัขนะครับ นี่ นะครับ ตัวบอดี้ก็จะเป็นสีแดงครับ สลับกับสีฟ้า ตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัวหนังสือเล็กๆนะครับ เขียนว่า Rio Fenrir นะครับ นี่คือบอดี้นะครับ ในส่วนของอาวุธด้านหลังนะครับ ก็จะมีแท่งลักษณะของคล้ายๆดาบนะครับ ยื่นออกมา สองตัวนะครับ แต่ไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็คอยป้องกันหลัง ส่วนล้อนะครับ ก็จะเป็นคล้ายๆกับตุ้มหนามนะครับ ตุ้มหนามยื่นออกมา ทั้งสี่ล้อ นี่นะครับ ลักษณะของตุ้มหนามแหลมๆ ตุ้มหนามแหลมๆนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับ Rio Fenrir เดี๋ยวเรามาลองใส่ฐาน เรามาลองเครื่องกันดีกว่าครับ ถอดพร้อมกันอีกแล้วนะครับ เราก็จะได้กับหน้ากาก หลุดอีกแล้วสติกเกอร์ เราก็จะได้หน้ากากประมาณนี้นะครับ อ่าวางไว้ ฝาฐานครับ แล้วก็ ตัวรถนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ฐานกัน เริ่มแรกก็เอาฐานใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ ปิดฝาฐาน แล้วก็ใส่หน้ากากกลับไป โอเคนะครับ โอเค เราลองมาเปิดสวิตช์เจ้า Rio Fenrir กันครับ ประมาณนี้นะครับ อีกทีนะครับ อีกที นี่จะขยับนะครับ นี่ล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาวิ่งกัน โอเคนะครับ เรียบร้อยสำหรับการทดลองวิ่งนะครับ เจ้า Rio Fenrir นะครับ ก็เป็นพี่น้องของ Garuda Eagles นั่นเองนะครับ ก็สุดมันเลยนะครับ ตรงนี้ขยับยึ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 บนะครับ ตัวโลก โอเคนะครับสำหรับรีวิว Crush Gear ตัวต่อไปของ Crush Gear Turbo นะครับ ก็เป็นตัวท้ายๆแล้วนะครับ เพราะว่า Crush Gear Turbo ก็ทำออกมาไม่เยอะนะครับ ก็จะหมดแล้วนะครับสำหรับ Crush Gear Turbo เหลืออีกประมาณตัวสองตัวนะครับ โอเค ยังไงก็รอติดตามชมกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ เหินฟ้ารีวิวครัชเกียร์ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย
ครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับการรีวิวแบบนี้นะครับก็สามารถกดติดตามได้เรายังมีของอีกหลายอย่างนะครับที่ยังไม่ได้ทำการรีวิวนะครับก็จะมารีวิวให้ดูอย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะบ๊ายบาย